สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องสาธุสองนะคะ ทุกคนคือจริงๆอ่ะหนังอ่ะจบไปสักพักหนึ่งแล้วแหละซีรีส์ใน Netflix นะคะ ใครสนใจสามารถไปดูได้แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้ย้อนดูนะคะ ทั้งหมดก็คือหลังจากที่ดูซีซั่นหนึ่งไปนะคะซีซั่นหนึ่งจะมีทั้งหมดเก้าตอนส่วนซีซั่นสองจะมีทั้งหมดแปดตอนนะคะ ทุกคนก็ใครยังไม่ได้ดูอยากจะให้ไปดูมากคือเขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ สามนักแสดงนำของเราในเรื่องก็คือ จะมีเจมี่เจมส์นะคะ รับบทเป็นวินในเรื่องคือเขาจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในกลุ่ม คือเป็นคนที่แบบมีความเก่งฉลาดแล้วก็วางแผนเก่ง แล้วก็สอง พีทพัชรารับบทเป็นเกมในเรื่องคือเป็นลูกคนรวยที่อาจจะไม่เก่งหรือฉลาดเท่าวิน แต่ว่าจะมีการวางแผนที่เข้าหาคนเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์ดีอ่ะคนที่สามก็คือ แอลลี่รับบทเป็นเดียเป็นเพื่อนในกลุ่มแก๊งสามคนก็คือเหมือนสามคนเนี้ยได้ทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งแล้วมันก็เกิดการที่แบบเหมือนล้มละลายก็เลยไปหาทางว่าจะทำยังไงต่อให้เอาเงินอะไปใช้หนี้ธนาคารได้เหมือนไปกู้กู้เงินมาอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ได้มาวางแผนในการทำวัดเพื่อที่จะเอาเงินอะไปใช้หนี้ใครยังไม่ได้ดูอยากให้ดูแล้วก็สำหรับซีซั่นสอง ค่าอ่ามีนักแสดง อีกหลากหลายคนมากแล้วก็พี่โดนัท มนัสนันนะคะเล่นเป็นสจเอคือเล่นดีมากคือปกติจะเห็นพี่โดนัทเขาจะเล่นแบบว่าเป็นคนดีเล่นเป็นบทแบบอ่อนแอใส่ซื่อแต่เรื่องนี้คือแบบเล่นโคตรดีแล้วก็อ่าพี่พี่หมอเหน่งเล่นเป็น อันเป็นน้องชายของสจเอในเรื่องก็คือพลิกบทบาทปกติจะเล่นดีแล้วก็มาพลิกบทบาทเป็นร้ายแล้วก็จะมี คนที่เล่นเป็นพ่อคือจริงๆว่าไม่รู้จักชื่อแต่ว่าเล่นดีมากรู้สึกว่าชอบคือเล่นนักแสดงเรื่องนี้คือเล่นเก่งมากทุกคนเลยแล้วก็มีพี่ปั๊บโปเตโต้ภาคแรกจะเป็นพระดนแต่ซีซั่นสองนี้จะสึกออกมาสึกออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือไปทำงานอะไรเรื่อยไปก็ ภาคแรกก็ได้มีการสารภาพรักกับเดียมาภาคนี้ก็ได้มีการเจอกันทำงานด้วยกันอะไรอีกนี้ก็มันเป็นเรื่องราวที่เอาจริงอยู่คู่กับคนไทยมานานนะว่า เรื่องการทำบุญเรื่องวัดเรื่องเงินอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนสื่อให้เห็นถึงแบบ นักการเมืองด้วยการฉ้อโกงกันการแบบอะไรหลายๆอย่างในเรื่องอ่ะคือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอ่ะคือหนังเรื่องนี้คือสื่อออกมาดีมากแล้วก็ ชอบ บทที่แบบคือเล่นดีอ่ะความจริงมันก็จะปรากฏเรื่อยๆให้ทุกคนแบบติดตามชมอ่ะเออแล้วก็มีอีกคนนึงพี่โจอี้ภูวศิษฐ์เล่นเป็นเสือในเรื่องเป็นสัปเหร่อเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้เลยอยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็มีนักแสดงอีกหลากหลายคนมากที่อยากให้ทุกคนมาดูนะคะหนังเรื่องนี้คือแบบเราดูเนี่ย ทีเดียววันเดียวแปดตอนจบซีซั่นสองเลยคือหนังมันน่าติดตามมันทำให้เราแบบติดตามตลอดเอออยากรู้ว่าสรุปใครดีหรือใครร้ายหรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วก็ชอบอีกคนนึงที่เล่นเป็นตำรวจอะตอนแรกนึกว่าจะแบบมาร้ายสรุปเป็นคนดีแต่ว่าแค่แบบเหมือนปากร้ายเฉยอะแล้วก็ แบบหนึ่ง ทีนี้ก่อนเราจะดูหนังเรื่องเนี้ย คือเราอะถามแม่ไว้เว้ยว่าให้เลือกระหว่างเป็นคนฉลาดหรือคนรวย เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่ตอบว่าอะไรนะคะ แม่คะ เลือกเป็นคนอะไรคะ คนคนฉลาดหรือคนรวย
คนฉลาดสิคะ
คนฉลาดเพราะอะไรคะ
อ้าว คนเราถ้าฉลาดอะไรก็ดีหมด
ดีหมด เช่น
เช่นว่า เออ อยากรวยก็ทำเอาสิ ก็ฉลาดอยู่แล้วอะก็หาวิธีเอา
อืม
ไม่ต้องไปรวย
อืม
รวยก็โง่ก็มีเยอะแยะ
อ๋อรวยรวยฉลาดก็มีนะ
รวยฉลาดก็มี รวยแบบ ไม่รู้จะทำอะไร คือแบบว่าฉันรวยอยู่แล้ว อย่างเงี้ย ก็เลย
อ๋อ อืม เลือกเป็นคนฉลาด
ใช
อืมเป็น
่
เป็นเหมือนพระเอกในของเรื่องวะที่ชื่อวินที่ฉลาดใช่ไหม
ใช่ ใช่
เท่จริงๆอ่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
ว่า
<laughs> ทุกคน แม่เลือกเป็นคนฉลาดนะคะ ส่วนตัวของเราเราเลือกเป็นเราเลือกเป็นคนรวย เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเป็นคนรวยอยู่แล้วเกิดมายังไงก็ไม่ลำบาก ถ้าถ้าพูดถึงในเรื่องอะถ้านิสัยส่วนตัวที่เหมือนเป็นอะเหมือนเป็นเกมในเรื่องเป็นคนที่แบบวู่วามใจร้อนผงผาง แต่ว่าจริง ๆ เป็นคนจริง ๆ ก็เป็นคนฉลาดนะเกมในเรื่องอะเป็นคนฉลาดแต่อาจจะไม่ฉลาดเท่าวิน อาจจะฉลาดในเรื่องมนุษยสัมพันธ์เรื่องอะไรอย่างนี้ก็ ใครคิดเห็นยังไงนะคะ ระหว่างเป็นคนฉลาดหรือคนรวยสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แม่เลือกเป็นคนฉลาดส่วนเราเลือกเป็นคนรวยค่ะทุกคน อย่าลืมไปดูกันนะคะ สาธุสองใน Netflix นะคะทุกคนสนุกมากอย่าลืมไปดูกันค่ะ บ๊ายบาย
แต่ว่าเขา